อ่าสวัสดีครับ พบกับผมวันนี้กับเกม Call of Duty นะครับ อยู่กับผม Tulip Gaming นะฮะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีหา skin ปืนสีทองนะฮะ คือจริงๆ ปืนทุกปืนมันก็ได้นะครับ ต้องทำภารกิจเอานะครับ อ่า เช่นปืนนี้ผมทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูกันนะฮะ นี่ฮะ แต่ละอย่างจะมีภารกิจบอกอยู่ แต่นี่ผมทำเสร็จไปหมดแล้วฮะ นี่ฮะ ตอนนี้มีแค่ skin ทองปืนนี้นะครับผม อ่า ปืนที่ผมผมเพิ่งทำเสร็จได้บอกเดียวนะครับ ต่อไปผมจะทำ เอ จี อาร์ ห้าห้าหกหกเนี่ยฮะ นี่ครับ มันจะมีภารกิจบอกอยู่นี่ ตรงที่เราไว้ สังหารห้าคนโดย ด้วยการยิงแบบไม่เล็งนะฮะ ต้องทำให้ครบทุกช่องเลยครับ ตรงนี้ฮะ ต้องทำให้ครบทุกช่องเลย ถึงจะปลด skin สีทองได้ครับ มีทุกปืนครับ มีทุกปืน บอกสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้กันนะครับ นี่ครับ มีทุกปืน นี่ครับ ส่วนลายนี้ต้องทำปืนประเภทเดียวกันให้หมดครับ ให้เป็นปืนสีทองแบบนี้หมด ถึงจะได้ลายนี้นะครับ ก็คือ ต้องทำปืน เอส เอ็ม จี เนี่ย ทุกกระบอกเนี่ย ให้เป็นสีทองนะครับ ใช่ครับ ทุกบอกเลยครับ ให้เป็นสีทอง เราถึงจะได้ skin สีเงินมา ถึงจะได้ skin นี้มา ส่วนนี้มันบอกว่าปลดล็อกลวดลายโกของทุกอาวุธ ก็คือปืนทุกบอกในเกมเลยครับ ต้องเป็นปืนสีทอง ทุกทุกบอกเลยครับ เอาละครับ วันนี้เรามานำเสนอกันแค่นี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ กับผม Tulip Gaming ครับ ขอบคุณครับ